เวอร์เบน ลงเออ พี่ลงก่อนเออ ไปต่อไป อุ้ย ไปต่อไป โอ้ย ร้อน อุ้ย ไป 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 หมดแรงจัง ร้อน แดดร้อนแรงวันนี้ อุ้ย ไป ไปลูกไป อุ้ย โหนลงไปแล้ว โหนลงไปแล้ว ไป ไม่ วางไม้ยิกนะ ไป ไปเลย ไป ไป เรื่องกาควร ช่างไม้ก่อน ก็เพื่อนก็ว่าปอนทุ่มแล้วก็มึงนี่มาไม้ โอ้ย ยางลงไปจันแล้วปอ อุ้ย ไป ไป ร้อนอย่างแรงจัง ไปลูกไป เล่นน้ำข้างหลังเราไป โอ้ย นี่ต้นชมพู่ไหมไป ต้นชมพู่นี่ ไปลูกไป นั่งก่อน โอ้ เอาไม้เด็ด ร้อนอย่างแรง มึงอะ กูว่าไม้หยิก อีทิ่มมั่งมั่ง มึงอยู่กลางควน มึงยืนหลับมา เก่าเกิน เรื่องไฮดรอลิกทำงาน ไป นี่เป็นลมไหมกู นี่กล้วยด่างแล้ว นี่กล้วยด่างแล้วเว้ย ก้านด่างแล้ว ก้านแดง ก้านแดงจริงไง นั่นนะ เว้ย นี่ก้านแดงนี่เว้ย นี่ก้านแดงนี่เว้ย ดูเล่นๆ มันก้านแดงงี้ไหมวะ โอ้ย อันนี้ไม่แดง แต่อันนี้แดงนี่เว้ยนี่ ไปแล้ว ไป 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 โอ้ย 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 ไป โอ้ย ไป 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 ร้อนดิ ไป โอ้ย ไป วางหิน หิน หิน ไอ้เทิดหิน อุ้ย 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 ลูกไป เออ ไป วางเล็บอิด เล็บไม่ค่อยดีอยู่ อุ้ย ไป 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 ไม้ยังมีอีกรถสองรถอีก นึกว่าหมดแล้ว ข้างล่างนี่ นั่นนะ ข้างล่างที่เห็นอยู่ไหม เออ รถสองรถอีก นึกว่าหมดแล้ว เอาลงทางล่างนู้นได้ง่ายด้วย ไปเว้ย เว้ย เว้ย ไม่ได้เดินรถ เว้ย ไม่ได้ชัวร์ไม้แล้ววะ เว้ย เออ น้องเจ้า ร้อน ร้อน น้องโต้ น้องเจ้าโต้ขึ้นบนกับเจ้าเป็น เบาลงก่อนเว้ย ร้อน ไป ไป เดี๋ยวท่ากินข้าวข้างล่าง สัญญาณตัดแล้วเดี๋ยวตรงนี้เว้ย มันไม่มีสัญญาณ เฮ้ย โอ้ มาแล้วเสียงไอ้โต้ เฮ้ย อีหยังวะ หืม ไอ้ไรอะ น้ำมึง ร้อน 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 อย่าเล่นเถื่อได้ ว่าได้ เล่นเถื่อกูตีมึงนะ ได้ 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 โอ้ย โอ้ย ยังมาเล่นกันหลังไป ไม้หลุดแล้วเว้ย โอ้ย เนี่ย กูเบื่อกับล็อกเนี่ย ล็อกก็หลุดทุกที เอ้ย เอา ไปผูกใหม่นี่ ผูกทุกอันเลย ฮู้ เซ็งชิบหายเลยว่ะ ล็อกก็หลุดทุกทีเลย ดึงโซ่ให้เท่าๆ กันนี่ เสียอารมณ์ ดึง ดึง ดึงให้เท่าๆ กัน ใส่คอน้ำเต้าให้เท่ากัน ต้นเล็กหลุด ผูกเลย ผูกเลย ผูกลากไปหน้า ให้มันลงลากไปนิดนึง ไม่ต้อง ไม่ต้อง เออ วางก็ได้ เอา โซ่เยอะแยะ ต้นเล็กหลุด ไปเว้ย ไปเว้ย โอ้ย หลุดแล้วเถิด ตอนหนึ่ง ไปเว้ย โอ้ย โอ้ย บ้าเลย เห็นไหมล่ะวันนี้ ไม่ได้แดง หัวไม้ไม่เมื่อ ไปเว้ย ไปเว้ย โอ้ย เสือทั้งปี กว่าได้สักเที่ยว วิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างภาคใต้ ลากช้างลากไม้ครับ ต้องดู เซฟทั้งช้าง เซฟทั้งทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้ย สาย อุ้ย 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 ไป ทางที่เมื่อตึงเลงแล้วไป แขบโชะที่มือ ให้พ้นไปสักนิดก็ยังดี แลความฉลาดของช้างครับ สละเรื่อยๆ พอลงที่มือยึดกึก อันนี้โชะไปสักวา 2 วายังดี ลดผ่อนแรงเสียดทาน ความหนืดของไม้ครับ เอา เอ้ย เอ้ย ไม้ทับกูเว้ย ไป เอา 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 เฮ้ย เฮ้ย เดินลอยตัวเบาบายใจ พี่บ่าวเรา บ่าวเรา ลาพ่อหนานพา สุดเบอร์ ไม่งอแงเลย พ่อหนานพา เฮ้ย เฮ้ย ไปตรงนี้ร้อนไป แขบๆ ไปพ้นที่ร้อนไป เฮ้ย ไป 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 เต็มแล้วไหม เต็มรถแล้วไหม ไม้ขัดเต็มแล้ว แขบไปไหนเรื่อยวะ ไปที่ชัวร์ เดินท่ากัน ไม่เหนื่อย ต่างคนต่างได้พักรู้ ละเร็วยิกไม่ทัน หายใจไม่ทันกัน เฮ้ย ไป หนืดเว้ย หนืดเว้ย ตรงนี้ เอ๊ะ จังโล ไป ถึงแล้วนี่ไป เล่นน้ำเลย ไปเล่นน้ำเลย ร้อนบ้าวันนี้แต่มืดควันแล้วเอ้ย วันชายได้ตกแล้วไหม เฮ้ย ไป โอ้ กาเล็งไป อุ้ย ไป อุ้ย อุ้ย ช่างใหญ่ใส่พอประมาณ